ปล่อยคลิปหวานหวาน วุ้นเส้นกับว่าที่เจ้าบ่าวไฮโซนิกช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาสโมเมนต์นี้ไม่รู้จะโฟกัสอะไรเลยบรรยากาศหรือความหวาน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนคลับรออยากเห็นภาพงานวิวาห์เร็วๆแล้วสำหรับคู่ของนักแสดงสาว และนักธุรกิจคนเก่งวุ้นเส้นวิริฒิพากับนิกธนภูมิกุล หรือที่ในแวดวงสื่อเรียกไฮโซนิก หลังฝ่ายชายได้วางแผนทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อ 26 กันยายนที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศความโรแมนติกของประเทศฝรั่งเศส ล่าสุดในวันคริสต์มาสกับการฉลองปาร์ตี้อบอุ่นของวุ้นเส้นกับหวานใจไฮโซนิก เจ้าตัวได้เปิดคลิปน่ารักที่ทั้งคู่กำลังช่วยกันตกแต่งต้นคริสต์มาส ต้องบอกว่าแต่ละช็อตแต่ละโมเมนต์นั้น ไม่รู้จะโฟกัสอะไรก่อนดีระหว่างบรรยากาศความสวยของต้นคริสต์มาสหรือว่าความหวานที่ทั้งสองส่งมาอย่างล้นเฟรม เป็นภาพที่น่ารักจริงๆทำเอาคนโสดเห็นบรรยากาศแล้วต่างมองเหม่อไปเลยจ้า